สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตของที่ผมใช้แล้วชอบในช่วงเดือนที่ผ่านมาจริงๆแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำไปเดือนพฤษภาหรือว่าเมษเนาะแต่ว่าเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะทำได้ทุกเดือนแต่ว่าพอมันไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรือมันไม่ค่อยได้มีของอะไรใหม่ๆมาผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามารวบทำเป็น2เดือนที3เดือนทีแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นของที่ผมได้มาช่วงเดือน6เดือน7เดือน8เนาะแล้วก็เอามารวมให้ทุกคนดูกันว่าเอ้เราชอบอะไรบ้างแล้วก็เราชอบชิ้นไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ชิ้นแรกนะครับเป็นกาแฟ ช่วงนี้ผมเริ่มมาทานกาแฟดำมากขึ้นทานกาแฟดริปมากขึ้นก็เลยเริ่มไปได้เมล็ดต่างๆมานะครับอันนี้ที่ชอบเลยเนี่ยเป็นของ Somersault ทุกคนนี่อันนี้เป็นโคลัมเบียนะทุกคนโน้ตจะเป็นพีชลิ้นจี่จัสมินแล้วก็ green tea ลองดูนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบ drip ผมว่า packaging สวยดีแล้วก็รสชาติดีนะครับส่วนอีกอันนึงอันนี้ได้มาผมเพิ่งไปอัดคลิปชงกาแฟกับพี่พัตเตอร์มานะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาแกให้มาก็ ชิมตอนที่ชงแล้วอร่อยนะครับอันนี้เป็น Orange Chiffon ของ The Baristro อร่อยเลยนะครับก็เป็นเนี่ย Orange Chiffon ลิ้นจี่เหมือนกันก็ feel คล้ายๆกันก็จริงๆตอนนี้ชอบโทน fruity เพราะว่าเราเบรกจากกาแฟนมไปสักพักหนึ่งแล้วก็มากินกาแฟดริปก็รู้สึกว่าสดชื่นดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เริ่มจะติดใจแล้วตอนแรกผมบอกทุกคนว่าผมไม่ค่อยชอบกินกาแฟดริปหรือว่าไม่ค่อยชอบกินกาแฟดำแต่ว่าตอนนี้พอเริ่มคุมน้ำหนักเยอะๆขึ้นเขาก็แนะนำกันว่าจริงๆทาน IF ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ปรับมาเป็นทาน IF เริ่มตั้งแต่8โมงถึง4โมงประมาณนี้นะก็พอเราตื่นเช้ากว่านั้นเราก็สามารถกินพวกกาแฟได้กาแฟดำอะไรเงี้ยเพราะมันไม่นับเป็นแคลอรี่เนาะก็เลยกินกาแฟดริปซะเยอะนะครับอันนี้ก็คือเป็นอย่างแรกนะอย่างที่2คือที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนะทุกคนลำโพงใหม่นะครับอันนี้เป็นของ Transparent ทุกคนคือจะต้องบอกว่าดีมากแล้วก็ไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนอ่ะทุกคนคือสวยเสียงดีคุณภาพดีเสียงใสแล้วก็ประสิทธิภาพกังวานดีมากๆจริงๆแล้วห้องผมเนี้ยไม่ได้ถือว่าเล็กนะแล้วมันก็ยังครอบคลุมได้ดีเผลอๆผมว่าเปิดในที่ที่แบบใหญ่กว่าห้องนี้ได้อีกนะครับผมว่าสักแบบสมมุติว่าคอนโดสัก2ห้องนอนแล้วมี living แบบดีๆผมว่าก็เหมาะแล้วก็อยู่เลยจริงๆเขามีหลายไซส์เขามีไซส์เล็กที่เป็นแนว camping แล้วก็มีไซส์เล็กที่เป็นกล่องแบบเนี้ยอันเล็กประมาณ1ใน4ของตัวนี้นะครับก็ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุด แล้วก็เป็นไซส์ที่มันค่อนข้างที่จะเป็น original ของเขาแล้วผมชอบดีไซน์ด้วย ตกแต่งห้องสวยมาก แล้วก็เสียงดีมาก แล้วใช้แล้วก็happy มากๆนะครับ เอามาป้ายยาให้ทุกคนดูกันนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Transparent จริงๆ เป็นแบรนด์จากสวีเดนทุกคน ก็happy มากนะทุกคน แต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยประมาณ 55,000 ชิ้นต่อไปจะเป็นอันนี้ครับ น้ำหอม ก็หลังๆ เริ่มใช้น้ำหอมเยอะขึ้น แล้วก็เริ่มเก็บตัวที่เอ้ยชอบชอบมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นของ Buly หรือว่าหลายๆ คนก็จะเรียกว่า Officine Universelle Buly นะครับ อันนี้กลิ่นชื่อว่า Al Kassir นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมชอบเลยผมรู้สึกว่ามันอยู่ระหว่างความแบบกลางคืนกับกลางวัน ก็คือผมรู้สึกว่าจริงๆ Buly เป็นน้ำหอมที่feel สดชื่น เพราะว่ามันเป็นเหมือน water base ฉีดแล้วมันจะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันหนัก แต่ว่าอันนี้เป็นกลิ่นที่เข้มนิดนึง แล้วผมก็รู้สึกว่าเออพอมันฉีดกลางวันแล้วข้ามไปกลางคืนด้วยเนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ติดทนนานขนาดนั้นนะผมว่าประมาณ 4-6 ชั่วโมงได้อยู่นะครับตัวนี้ก็ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นมันจะประมาณไม้ไม้ sandalwood แล้วก็มีผสม honey leather แล้วก็มีดอก osmanthus นิดหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าดีเลย วันนี้ยังไม่ได้ฉีดฉีดเลย แล้วก็ข้อดีที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของ Buly เนี่ยก็คือเวลาเราฉีดอะเราไม่ค่อยต้องระวังพวกเครื่องประดับเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็น water base เนาะมันก็คือเป็นไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์ base ก็คือเป็น base จะเป็นน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องระวังพวกเครื่องประดับเท่าไหร่นะ อันต่อไปก็เป็นของ Buly เหมือนกัน ก็คือผมใช้มาแล้วก็ชอบก็คือตัวหยดที่ทุกคนเห็นตอนแรกอะครับ ก็คือมันจะเป็นหินนี่ครับทุกคนจะเป็นหินแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอาตัวหัวเชื้อนั้นนะหยดลงไปแล้วมันก็จะหอม คล้ายๆการจุดเทียน แต่ว่าอันนี้กลิ่นมันก็สดชื่นดีนะครับ ชื่อว่า Mateos Mateos ถ้าผมอ่านไม่ผิดก็ชอบดีนะครับ กลิ่นนี้ใช้อยู่แล้วก็สดชื่นมาก อันนี้เป็นน้ำหอมแล้วก็ตัวที่ให้ความหอมนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จริงๆเพิ่งได้มา แล้วก็ชอบมากนะครับ อันนี้ได้มาจากพี่ไปนะครับ Gentle Oxford นะครับ ก็คือเป็นน้ำหอมของ Borom Private Collection นะครับ หรือว่าพี่ไปถ้าเกิดว่าทุกคนได้ติดตามก็คือเขาก็จะชอบรีวิวน้ำหอมอยู่แล้ว แล้วก็มีน้ำหอมเยอะมาก แล้วก็ลองน้ำหอมมาเยอะมาก ตอนนี้เขามาทำแบรนด์น้ำหอมของตัวเองนะ พี่ไปกับพี่รักก็ได้เป็นกลิ่นนี้มาครับ Gentle Oxford ก็จะเป็นกลิ่นแบบเบาๆ สบายๆ มีความแบบเนียบๆ แล้วก็สดชื่นนะครับ จริงๆ ผมชอบหลายกลิ่นนะ ตอนนั้นที่เคยไปลอง แล้วก็จะต้องบอกว่าเนี่ย packaging คือดีมาก เป็นแม่เหล็กแล้วก็น้ำหนักต่างๆ ของขวดแก้วต่างๆ ก็คือสุดอะทุกคนราคาขวดละ 9,900 นะครับ ทุกคนลองทักไปดูได้ ผมชอบคอนเซปต์ในการตั้งชื่อของแต่ละอันก็คือเป็นการตั้งชื่อตามผ้าเนาะมีออกซฟอร์ดมี cotton มีแคชเมียร์มี ทวีตอย่างเงี้ยมี Woo Mysterious Woo ผมว่า Mysterious Woo ก็ดีนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นแบบกลางคืนเงี้ย Mysterious Woo เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบมากลองไปหาดมกันดูนะครับทุกคนต่อไปนะครับเป็นเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่านะครับเสื้อผ้าก็จริงๆมีตัวหนึ่งที่ผมช่วงนี้ใส่บ่อยมากก็คือตัวที่ผมใส่อยู่เดี๋ยวผมจะลุกให้ดูนะครับกางเกงทุกคนเนี่ยตัวนี้เป็นกางเกงของ Uniqlo ทุกคนเป็น Uniqlo Wide Trouser นะทุกคนผมรู้สึกว่ามันน่ะกว้างประมาณนึงแหละแต่ว่ามันทิ้งตัวดีมากเลยแล้วมันก็เป็นทรงดีมากเลยนะครับบวกกับที่ว่ามีความเป็นเอวยังยืดนิดนึงเอวจำนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีรูที่แบบ ใส่เข็มขัดได้ด้วยนะครับผมว่าดีมากเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองก็ไปหาลองกันได้นะ ผมรู้สึกราคาจะประมาณ 1,500 ประมาณนี้นะครับ 1,590 หรือยังไงนั่นแหละลองไปดูนะครับไม่แน่ใจยังมีอยู่ไหมนะผมได้มาประมาณเดือน2เดือนละแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือเนี่ยผมเพิ่งได้หมวกมาใหม่กับเสื้อโปโลนะครับของนี่ Maison Kitsuné เป็นโปโลแขนยาวที่เป็นผ้าวูนะครับอันนี้เป็นสีเขียวแล้วก็มีตาจิ้งจอกแบบเหมือน tone on tone ตรงนี้ผมว่าสวยเลยนะครับก็คือวันนั้นผมล่าสุดผมได้มีโอกาสไปเป็น styling เขาเรียกว่าอะไรอะ style advisor เหรอไป match look ให้กับเขาในการเดินแฟชั่นโชว์กับของคอลเลคชันใหม่เขาเล็กๆแล้วก็ได้ไปพูดแนะนำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าสวยมากนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากหาเสื้อผ้าที่เป็น feel แบบว่า contemporary นิดนึงไม่ได้คลาสสิกมากแล้วก็ มีความเป็นแบบแฟชั่นสนุกสนุกมีสีสันนิดๆแล้วก็ใส่แบบวันหยุดสบายๆอ่ะ Maison Kitsuné ก็เหมาะนะทุกคนลองดูได้ครับชิ้นต่อไปคืออันนี้ครับเป็น Herschel Duffle Bag นะทุกคนผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวดีมากเลยเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไปต่างจังหวัดบ่อยใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ใบนี้ตลอดเลยเวลาเดินทางแบบ1คืน2คืนเราก็จะใช้ใบนี้ตลอดเพราะเรารู้สึกว่ามันใส่ของได้เยอะมากแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็น feel แบบซีเรียสเท่ากับกระเป๋าเดินทางเพราะว่ากระเป๋าเดินทางจริงพอดีพอมันมีขอบมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบจะแบบยัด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 ไม่ค่อยได้อันเนี้ยยัดยัดยัดได้เยอะมากแล้วก็ดีมากนะครับทุกคนลองไปหาใช้กันดูนะครับ Herschel Duffle Bag แล้วก็ผมว่าราคาก็สมเหตุสมผลไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะครับทุกคนลองไปหาใช้กันดูมีหลายสีเหมือนกันนะครับตัวนี้ วัสดุก็ทนมากๆส่วนอันต่อมานะครับเป็น cleanser ทุกคนของ LANCÔME นะผมเพิ่งได้มาแล้วผมก็จริงๆแล้วที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันหมดไปละผมก็เลยได้ตัวนี้มาแล้วก็ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบมากเลยคือมันเป็น feeling ที่แบบเอ้ยล้างหน้าแล้วสะอาดแต่ว่าก็ไม่ได้เอียดแล้วก็รู้สึกว่าความฝืดของหน้าตอนที่หลังใช้เสร็จเนี่ยมันกำลังดีแล้วก็เป็นกลิ่นแบบออกแนวแบบโสมๆนิดๆอ่ะทุกคน LANCÔME ทุกคนลองใช้ดูนะตัวนี้เป็น cleanser ที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้ว happy อยู่ช่วงนี้นะครับกลับมาเรื่องรองเท้าบ้างนะครับ 2-3 เดือนล่าสุดนี้ ผมไม่รู้เป็นอะไรกับสองคู่ที่เป็น two-tone ทุกคนนี่หลายๆคนอาจจะเห็นผมใส่บ้างแล้วนะใน IG ต่างๆนะครับ two-tone ทุกคนมันเป็นเหมือนเดือนของ two-tone คือคู่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบเรียบร้อยก็คือ Crockett and Jones นะอันนี้ได้มาจาก The Decorum เนี่ยแหละแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็น Paraboot เราได้มาจากเกาหลีก็คือถ้าเกิดว่าใครได้ดู Menswear Shopping ที่เกาหลีเนี่ยเราก็ได้คู่นี้มานะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสวยมากแล้วก็เวลาไปเที่ยวเนี่ยใส่ดีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นบูทก็ไม่ต้องระวังอะไรมากก็เสียอย่างเดียวแค่ว่าอาจจะหนักนิดนึงเป็นรุ่น Michael นะครับปกติเราก็จะเห็นเป็นแบบ feel แบบหนังทั้งคู่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นหนังสีขาวที่เป็น grain ผสมกับ suede ที่เป็นสีประมาณแบบ tan อ่อนๆนิดนึงนะสวยเลยครับส่วนคู่นี้เนี่ยนะครับทุกคนเป็น unlined ทุกคนหนังสี tan เหมือนกันแต่ว่าตัวด้านบนเนี้ยเป็น canvas ผ้าที่ออกเป็นสีแบบเบจซึ่งเอาจริงๆพอมันเป็นโทนเบจอะผมก็รู้สึกว่า มันก็ทำให้ใส่ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ไปทางสีเบจสีกากีอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันก็จะเข้ากับชุดได้ง่ายขึ้นมากกว่าสีขาวนิดนึงสีขาวมันก็แอบจะมีความแบบ contrast อยู่จัดกว่านิดนึงอันนี้ก็อาจจะแบบเป็นสีที่แบบ match ง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยครับชื่อรุ่นว่า Richmond 2 นะครับนี่แล้วก็เป็น unlined เลยนะครับนิ่มๆแบบนี้เลยใส่แบบสบายๆก็จะมีแข็งๆแค่ช่วงหลังข้างหน้านี้ก็จะมีแข็งๆแค่ช่วงนี้นะครับนี่ตรงกลางนี้ก็คือสบายๆเลยนะทุกคนใส่สบายมากนะครับ2คู่นี้ดีเลยนี่ครับทุกคนชิ้นต่อมาเปลี่ยนมาให้ดูเลย <laughs> คือเป็นโปโลของ The Decorum เองนี่แหละเขาทำเป็น Made in Japan Series นะครับมันเป็นผ้าปิเก้โปโลก็คือเป็นผ้าที่เป็นจุดๆปกตินั่นแหละแต่ว่าที่ผมชอบเลยคือคอกับปกเขาอะทุกคนคือเหมือนกับเขาทำมาเพื่อให้ใส่กับแจ็คเก็ตแล้วสวยก็คือปกติแล้วทุกคนจะเห็นเป็นคอแบบบางทีมันก็จะแบบแบะๆไปแบบนี้ใช่ไหมโปโลหรือว่าเป็นคอที่แบบปกติทั่วไปมันก็จะไม่ได้เป็น shape ที่มันสวยเหมือนเสื้อเชิ้ต feel เนี้ยทุกคนอันเนี้ยคือเหมือนเขาทำมาเพื่อให้มันใส่กับแจ็คเก็ตแล้วสวยเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมว่าใส่ออกมาแล้วมันอยู่ใต้แจ็คเก็ตแบบสวยพอดีมากๆเลยอะเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีความโค้งนิดๆแล้วก็ลงไปรับกับปกแจ็คเก็ตคือมันเป็นเสื้อโปโลที่เหมือนทำมาเพื่อใส่กับสูทสไตล์ประมาณเนี้ยแจ็คเก็ตสไตล์ประมาณเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าตอบโจทย์มากเลยนะเพราะว่าก็ยังไม่เคยเห็นโปโลที่เป็นผ้าปิเก้ที่เป็นแบบเนี้ยปกติเราจะใส่knit โปโลหรือว่าใส่อะไรกันมันก็จะเป็นผ้าแบบแบนๆหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยพอมันมี structure มันมีความแบบเด้งของปกนิดนึงแล้วพอมันใส่แบบเนี้ยมันสวยอะทุกคนก็นี่แหละครับโปโลที่ชอบแล้วก็แจ็คเก็ตอันนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันแล้วก็ชอบมากๆเหมือนกันอันนี้เป็นของ Ring Jacket นะได้มาจากร้าน Refinement นะทุกคนแบบนี้เป็นสีน้ำตาลผ้า Hopsack Wool Hopsack นะลองไปดูกันได้ผมรู้สึกว่าพูดตรงเดี๋ยวนี้ดีมากเลยก็คือมีร้านสไตล์เราเนี่ยหลายๆร้านแล้วเราก็รู้สึกว่ามีแต่ของดีๆมีคุณภาพทั้งนั้นเลยทุกคนยังไงก็ลองไปเลือกกันดูนะอันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันนะครับ Ring Jacket ใส่แล้วก็ happy มากๆเพราะว่าค่อนข้างลงแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าลงขนาดนี้จริงๆเราอาจจะไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะหมายถึงพวก bespoke อะจริงๆแล้วมันก็ใส่ประมาณเนี้ย ผมรู้สึกว่า มันไม่ต้องรอนานดี แล้วมันก็ได้สูทค่อนข้างเร็วด้วย ได้แจ็คเก็ตค่อนข้างเร็วเลย รอแค่แบบอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้ว ถ้าเกิดเขามีของนะทำแค่ความยาวแขนต่างๆ ทุกคนก็ลองดูนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ 3 ชิ้นจริง ๆ อันเนี้ย แจ็คเก็ตที่ผมได้มาผมได้สูทลินินมาด้วย ก็ happy เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าได้ใส่เยอะๆ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าทำคลิปรีวิวไว้แล้ว ทุกคนไปย้อนดูกันได้ครับ รีวิว Ring Jacket ก็ 3 เดือนนี้ของที่ได้มาอัปเดตประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีอะไรระหว่างทางก็ถ้าเกิดอยากติดตามแบบ real time ก็ลองติดตาม IG ผมได้นะครับ TaninSR ก็จะอัปเดตเป็นแบบคลิปแต่งตัวสั้นๆ หรือว่าถ่ายรูปเป็น outfit ต่างๆ ให้ดูว่าในแต่ละวันเราแต่งตัวประมาณไหนนะครับ ทุกคนยังไงก็ฝากติดตาม IG กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้มาอัปเดต Favorite ของเดือน 3 เดือนล่าสุดให้ดูกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครมีอะไรอยากให้รีวิวก็ลองพิมพ์มาคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ